ສະບາຍດີເດີ້ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງຕຸກຕາเนาะ วันนี้นะคะ น้องตุ๊กเองก็จะมาขายของนะคะ ซึ่งช่วงนี้ไม่ได้ค่อยขายของเลยนะคะ ไม่รู้ว่าลูกค้าหายเงียบไปไหนเนาะ หรือว่าขนมไม่อร่อยหรือเปล่านะคะ แต่ยังไงน้องตุ๊กเองก็จะสู้ๆ นะคะ ตอนนี้นะคะ ปลาร้ายังเหลือแค่กระปุกเดียวนะคะ ก็คือเหลือแค่ตราแดง สามารถสั่งได้นะคะ หรือว่าใครสนใจก็แอดมาทางเฟซได้เลย ราคากระปุกละ 70 บาท ขนมคุกกี้รสใบเตย หอมไม่หวานมากนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบอะไรกินแบบพวกหวานๆ เกินเงี้ย อันนี้ขอยกให้เป็นคุกกี้เลยค่ะ ถุงละ 10 บาทเองนะคะ มันม่วงถุงละ 7 บาท ฟักทอง 7 บาท เผือก 7 บาท กล้วยสาบทำเองนะคะ ถุง 7 บาทเช่นกันค่ะ สามารถสั่งได้นะคะ ถุง 7 บาทเอง ผลไม้รวมหอมไม่หวานมาก เป็นรสใหม่นะคะ ถุงละ 10 บาทค่ะ อร่อยเวอร์ แล้วก็ขนมเปี๊ยะนะคะ ตอนนี้ยังเหลือแค่สองกล่องเองนะคะ มีไส้ถั่วแล้วก็ไส้เค็มนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนน้องตุ๊กด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ขายของเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะสู้ๆ นะคะ ลูกค้าก็เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กด้วย อันนี้ก็เป็นไลน์ที่เป็นไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาไลน์นี้ได้เลยค่ะ ขนมมีพร้อมส่งนะคะ ช่วงหลังๆ ที่น้องตุ๊กส่งของช้านิดหน่อยก็เพราะว่าน้องตุ๊กเองไปงานศพแล้วก็ยุ่งๆ อยู่กับงานนิดหน่อยนะคะ น้องตุ๊กเองกราบขอประทานโทษด้วย ตอนนี้ก็งานศพจบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาตั้งใจขายของอีกครั้งนะคะ แต่ถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่มาซื้อของ บางวันก็ได้ขาย บางวันก็ไม่ได้ขาย แต่ว่ายังไงก็จะขายของเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังสู้ๆ เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปเลยนะคะ ชีวิตนี้ต้องสู้ค่ะ ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ